อยากจะให้ EP นี้เป็น EP ที่สบายๆ เพราะวันนี้เนี่ยนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่จะมาอยู่กับนานาทั้งวัน เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวนานาเองเนี่ยห่างหายเรื่องวงการเกี่ยวกับ test รถหรือว่ารถแข่งหรืออะไรมานานมากนะคะ ยังคงรักในรถ รู้สึกว่ามันเป็น sport car เลยพี่บอย
อ๋อจริงเหรอ
sport car แล้วก็ให้ความแบบ luxury ด้วย
Mission complete คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันโดดเด่นมันสะดุดตาจริงๆ ขอสักเรื่องหนึ่งเด็ดๆ อัปเดตสถานะความสัมพันธ์ของนางหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง
มาแล้วค่ะต่างๆ นานา EP นี้นะคะ จะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันสบายๆค่ะมาประชุมนิดหน่อยและตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรทาน อยากจะให้ EP นี้เป็น EP ที่สบายๆ เพราะวันนี้เนี่ยนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่จะมาอยู่กับนานาทั้งวัน และเป็นสิ่งที่เรารักมากๆ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวนานาเองเนี่ยห่างหายเรื่องวงการเกี่ยวกับ test รถหรือว่ารถแข่งหรืออะไรมานานมากนะคะ แต่ว่ายังคงรักในรถแน่ๆยังคง in love ยังคงปรารถนาในรถดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนานามี 1 คันซึ่งบอกเป็นคันคู่ใจมาอยู่กับนานาตลอดเลย แล้วเราไปทำกิจกรรมกับเราวันนี้ในวันสบายๆของเรา แต่ที่แน่ๆนะคะ วันนี้นานามีแขกรับเชิญ1คน ถ้าอยากรู้ว่าเจ้าคันหนึ่งที่จะไปกับนานาทั้งวัน และก็คนหนึ่งที่จะไปกับนานา1คนเนี่ยเป็นใคร กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และเจ้าหนึ่งคันของนานานะคะ นั่นก็คือคันนี้ค่ะ นี่เลย และคันนี้นะคะก็คือเจ้า ORA07 ค่ะ และเจ้าข้างหลังนั้นคือ เจ้าข้างหลังคือ แขกรับเชิญฉันอีกแล้วค่ะ น้องบอย
แม่ ฉันน่ะไม่รู้ว่าแม่จะขับคันนี้ ฉันก็เดินไปเดินมาคือตกใจมากคือแบบมันล้ำมากมันเลิศมาก
มันล้ำ
วันนี้แม่จะพาลุงเนี่ยไปทำกิจกรรมกับรถคันนี้
ใช
คุณผู้ชมดีเจบอยตื่นเต้นมากๆลุงบอยงงมากตะกี้เนี่ยแบบแอบดูอยู่แบบมันสวยมาก
่ ตื่นเต้นเนาะ การออกแบบภายนอกนะพี่บอยคือไฟหน้ามันเป็น Intelligent LED
ว้าว
ทรงกลมดีไซน์เนี่ยเขาโดดเด่นมากๆเลยอะแล้วก็ให้ความสว่างชัดเจนเพื่อความปลอดภัยในทุกเส้นทาง
เลิศ
แล้วเขาก็มีระบบอัจฉริยะเช่น ก็คือเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วย แล้วก็มีฟังก์ชันหน่วงเวลาไฟสองทางหลังดับเครื่อง
ว้าว
หรือเขาเรียกกันว่า follow me home
นั่นไง
แล้วก็พร้อมด้วย daytime running light นะคะแล้วก็รวมถึงไฟตัดหมอก LED ด้วยพี่บอย
มันเลิศมันปังแม่
หน้าต่างไร้กรอบอันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าชอบมากๆ เป็นกระจกแบบ 2 ชั้น ช่วยเรื่องของการซับเสียง เวลาเลื่อนลงเมื่อเปิดประตู และเวลาเลื่อนปิดเนี่ยก็จะปิดอัตโนมัติเมื่อเราปิดประตู ช่วยเพิ่มความสปอร์ตไปอีกขั้นหนึ่งเลย
เลิศมากอันนี้ลุงบอยชอบสุดๆเลย
หลังคาแก้วแบบ panoramic ขนาดใหญ่ หลังคาแก้วยาวตั้งแต่ด้านหน้ารถไปถึงท้ายรถเนี่ยทำให้ภายในห้องเนี่ยมันดูโปร่งทำให้ห้องโดยสารดูใหญ่ หลังคาเป็นกระจกที่ช่วยลดแสงด้วยคุณ
นั่นไง
ลดความร้อนและมันยังเป็นวัสดุเก็บเสียงด้วยค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้เลิศอันนี้เลิศจริง สปอยเลอร์ไฟฟ้าคือตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นฟังก์ชันที่เปิดปิดอัตโนมัติ
มันเลิศ
แล้วก็มีล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วคือให้มาพอดิบพอดีเลย สิ่งที่เรามักเห็นอยู่บนท้องถนนก็มีลักษณะก็คือ มีสไตล์ตรงแนวรัศมี แล้วก็วงล้อเนี่ย ORA07 เนี่ยเลียนแบบรูปร่างอุ้งเท้าแมว
ว้า ว
แล้วเขามาพร้อมยางที่มันพอดีแล้วด้วยคือ 2 3 5 4 5 ทำให้ดูมีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยมา
โอ้โห
ฉันเปิดประตูให้ดูก่อน
จริงป่ะ
กุญแจเป็นอย่างนี้เธอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้มันแงะยังไงอ่ะแม่
เอ๊เขาเปิดปนี
อ๋อ ไฮเทคล้ำสู่อนาคตมาก
ไปค่ะฉันนั่งค่ะ
และขอไปหน่อยขอไปหน่อยขอไปหน่อย
ไปนั่งค่ะไปด้วยกันกับคันนี้นะคะวันนี้มีทั้งงานสบายๆหรือเราจะไปปาร์ตี้สังสรรค์คันนี้ไปกับเราทั้งวันแน่นอนค่ะ
แสดงว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้เจ้ารถ ORA07 เนี่ยไปทำกิจกรรมกันตลอดทั้งวันเลยทีเดียวใช่ปะ
ทั้งวันเลยไปไหนไปกันนะคะเพราะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราได้เจ้า ORA07 เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นรถไฟฟ้าทั้งคันคือเข้ากับยุคกับสมัยนี้มากๆ
แน่นอนว่าต้องประหยัดน้ำมันแน่ๆอย่างแรกแหละที่เรารู้กันมา
ถูกต้อง
แต่ทีนี้เนี่ยอยากรู้ว่าสมรรถนะของรถเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
รู้ไหมพี่บอยสมมติว่าเรามีเจ้าคนนี้คันนี้ครอบครองใช่ไหม นี่เห็นไหมใดๆก็คือเขาจะบอกเราตลอดเลยว่ามีมุมมองดูจอเจอโอ้
ก็คือว่าไอ้เจ้าหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยมันสามารถที่จะแบบเห็นภาพรอบนอกแบบ 360 องศากันเลยทีเดียว
อือฮึ ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะพี่บอยมันสามารถที่จะจอดรถให้เราได้ด้วย
แล้วกุญแจรถการสตาร์ทแล้วก็เกียร์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนแบบรถปกติที่เราคุ้นเคยไหมไม่เห็นมีคันโยกตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่มีค่ะเกียร์อยู่ที่มือตรงนี้นะคะมีเดินหน้ามีถอยหลังมีปกติแล้วก็มีตัว P มีตัว N นะคะคือง่ายๆเลยก็คือว่าพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแปลว่ารถเขาสตาร์ทแล้ว
โอ้โห
รถเขาพร้อมแล้ว
รออยู่แล้วใช่ปะ
ใส่เกียร์เข้าไปปุ๊บเราเข้าไปได้เลยแล้วเวลาที่เราจะดับเครื่องใช่ไหมคะเราก็แค่ลงจากรถเป็นตัว P ก่อนนะเธอ
อ่าฮะ
แล้วก็ลงจากรถก็จบก็ล็อกรถได้เลย
มันก็แบบว่าแบบ complete ได้เราได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
แอร์เย็นสบายมากเลยอันนี้คือปุ่ม control แอร์หรือแม่
อันนี้คือแอร์ค่ะนี่เป็นพัดลม
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นอุณหภูมิ และนี่ก็คือโห
เพิ่มแอร์นิดนึง
มดการขับเนาะซึ่งเขาก็จะมีหลากหลายมากมันจะมีโหมดแบบว่า well-being มีโหมดแบบว่าโอ้ซิ่งเลยสปอร์ตคือจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าห่างหายจากวงการรถมานานแต่คันนี้ตอบสนองการขับขี่ได้ดีมาก
โอ
นี่คือแบ้บเหยียบนี่ก็ต้องคอยเบานะเพราะว่าเขาแบบไปตามเท้าอ่ะ
พุ่งไปข้างหน้า
เพราะคนบอกว่ารถไฟฟ้ามันจะเป็นยังไงโอ้พุ่ง
ตามความคิดของลุงนะก็นึกว่าแบบรถไฟฟ้าก็ขับในเมืองสมรรถนะในการขับอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนแบบ city car อย่างเงี้ยความรู้สึกของแม่ที่แม่เป็นคนขับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันเป็น sport car เลยพี่บอย
อ๋อจริงเหรอ
sport car แล้วก็ให้ความแบบ luxury ด้วยระบบความบันเทิงพร้อมลำโพง Infinity เขาให้มา 11 ลำโพงคุณระบบ Amplifier อิสระแล้วก็ระบบปรับเสียงอัตโนมัติตามความเร็วของรถระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ต้องบอกว่านี่จำเป็นมากในยุคนี้ช่วยให้ชาร์จสมาร์ทโฟนได้สะดวกแล้วก็รวดเร็ว
อ๋อร้านนี้เหรอที่แม่อยากจะชวนลุงบอยมานั่งจิบกาแฟ
cozy cozy หน่อย
รู้เลยนะครับว่าหนึ่งคือใกล้บ้านแม่นะครับไอ้ตรงใกล้บ้านแม่นี่แหละเนี่ยสำคัญมากที่สุดแล้วล่ะ
ถูกค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
รถอะไรคะสวยจังเลยค่ะ
เห็นไหมบอย
Mission complete คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันโดดเด่นมันสะดุดตาจริงๆ
รถเก๋เนาะ
สรุปก็คือว่าแม่เนี่ยนะฮะพามากินกาแฟแล้วก็นั่งรถชมวิวแล้วก็ให้ดูสมรรถนะของรถด้วยเลิศมากเอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วหนึ่งครับ
ใช่ งั้นเป็นลาเต้ oat milk 1แก้วค่ะไม่หวานนะคะ
แล้วก็ขอนี่เลยนะฮะมัคคาเดเมียเค้กนี่ด้วยฮะ
ว้าวบอย
เก๋ๆปะล่ะ
งั้นนานาขอเป็นชีสเค้กไม่เอาดีกว่าเอา red velvet ดีกว่า
นี่ไม่ได้เจอแม่นานมากเลยอ่ะวันนี้
เพราะว่าลุงไปอยู่ต่างจังหวัดมา
เพิ่งจะขึ้นมานี่แหละวันนี้ก็เลยแบบขอปรึกษาหน่อยแล้วก็ขอเมาท์มอยหน่อยได้ข่าวว่ามีเรื่องอัปเดตมากมายเลยทีเดียวกับช่วงเวลาที่ลุงอ่ะไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพขอสักเรื่องนึงเด็ดๆได้ไหมเรื่องดาราคนนั้นนะลุงอยากรู้มากอัปเดตสถานะความสัมพันธ์ของนางหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง
เอานั่งมาเลยปะล่ะ ดาราที่ชื่อเจนนี่เทียนเหรอ
ไม่ใช่ ไม่หมายถึงคนอื่นวุ้นเส้นอยากรู้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณนิกกับคุณวุ้นเส้นว่าสรุปหลังจากที่เขาเนี่ยไปคุกเข่าแต่งงานกันที่ฝรั่งเศสที่ฉันกับเธอเนี่ยวางแผนว่าจะไปแต่ว่ามีคนคนหนึ่งไม่มีแชงเก้นเนี่ยนะฮะ
เราไม่เล่นแบบนั้น คืออีบอย
คือฉันนี่แหละก็เลยแบบแผนล่มกันไปตอนแรกนะคุณผู้ชมนะอันนี้คือในช่วงเมาส์อยู่ระหว่างรอกาแฟเราก็ตั้งใจว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์วุ้นเส้นกับนิกที่ฝรั่งเศสด้วยกันแล้วเราก็หวังว่าเราจะได้มีรูปที่แบบว่าติดกับแบบหอไอเฟลได้เดินถนนอะไรชองการิเซ่อะไรอย่างเงี้ยทำตัวเป็นแบบ
ปรากฏว่า
fashion icon เมืองนอกปรากฏว่าทุกอย่างล่มสลายภายในพริบตาเพราะดีเจบอยไม่มีวีซ่านั่นเองอ่ะอีแม่เป็นไงบ้างช่วงนี้ธุรกิจ
เพิ่งผ่านงานใหญ่ไปก็คืองาน Land of Music ใช่ไหมมันก็เป็นแบบเป็นงานที่แบบตั้งใจเตรียมมานานมากแล้วสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีเราก็รู้สึกว่าสำหรับปีแรกเนาะคือแบบคนก็ให้ความร่วมมือรวมถึงศิลปินต่างๆก็น่ารักกับเรามากๆแล้วก็แฟนๆชาวสวนผึ้งจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงไปจากกรุงเทพกันเยอะมาก
อ๋อฮะเห็นบอกขับรถกันไปเต็มเลยนี่
happy เลยนั่นคือหนึ่งอย่าง
มาดูระบบหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนยาวมากแล้วก็เรียกได้ว่ามองได้ชัดเจนมากเลยแน่นอนเนาะ
แล้วตัวนี้นะคะคือจะบอกว่ามันให้ข้อมูลทุกอย่างได้ครบถ้วนใช้งานได้ง่ายมีภาษาไทย
มาดูระยะการขับขี่กันบ้างดีกว่าก็จะมีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวชาร์จไฟเนี่ยนะครับมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือ 75% ซึ่งขับได้อีก300กับอีก9กิโล
อ่าฮะ อ่า
นะแล้วก็ยังมีในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่รองรับตอบโจทย์ภายในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบตำแหน่งเบาะการปรับต่างๆเนาะตำแหน่งคนนั่งก็จะมีระบบนำทางนะครับ
อือฮึ
Apple CarPlay ความบันเทิงภายในรถก็จะมีแบบว่า Android Auto นะฮะ ฟังเพลงออนไลน์ก็ได้
ใช่
ฟังวิทยุก็ได้นะฮะ หรือว่าวิทยุออนไลน์ก็ได้
ต้อง
หรือว่าจะมีเพลงของเราก็ได้วิดี่โอ
ใช
USB มีโทรศัพท์ก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดครบจบเลยนะครับ กับระบบที่เขาทำมารองรับในส่วนนี้นะฮะ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นรถที่ใช้งานในเมืองก็ประหยัด
ถูก
ขับรถต่างจังหวัดก็สนุก
ถูก
แล้วมันก็แบบเป็นแบบ Family Car ก็ได้แล้วก็จะเป็นรถแบบว่าสำหรับใครที่แบบเพิ่งเริ่มไปทำงานก็อยากจะแบบใช้งบประหยัดในการที่ไม่ต้องแบบเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะว่ามันเหมาะสมมากเลยอะคันนี้
จริง ก็เป็นรถยนต์พลังงานทางเลือกที่มาแรงที่สุดในตอนนี้
แล้วเรื่องระบบความปลอดภัยเขาดีมากนะพี่บอยเกิดเราแบบเวลาเลี้ยวถอยหรืออะไรแบบนี้แล้วเรามองไม่เห็นมันมีจุดเขาเรียกจุดอับปะ
อ่า
จุดบอดปะเนี่ยเขาก็จะเบรกให้เราทันทีเลย
แบบจะถอยหลังแล้วก็มีสิ่งกีดขวางที่อยู่ในจุดอับสายตา
เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยเขาก็เบรกให้เราทันทีเลยเพราะเซ็นเซอร์เขาทำงานต้องบอกว่ารอบคันเนี่ย12 จุด
เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะหายห่วงเลยทีเดียว รวมทั้งเรื่องของ after service
ต้องบอกว่านี่เขามีรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตรแล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอีกเรื่องแบตเตอรี่
แบตเตอรี่นี่สำคัญมากสำหรับรถไฟฟ้าและหลายคนก็กังวลจริงๆด้วย
ใช่ เขารับประกันแบตเตอรี่รถยนต์ 8 ปี หรือ 180,000 กิโลเมตรอันนี้ก็เหมือนกันเลยแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แนะนำก่อนนะคะว่า ORA07 นี่นะคะจะมี 2 รุ่นด้วยกันมีรุ่น Performance แล้วก็รุ่น Long Range นะคะตัวนี้นะคะเป็น ORA07 รุ่น Performance สี 7 White ค่ะตัวนี้วิ่งได้นะคะ550 กิโลเมตรค่ะหลังจาก 1 ชาร์จนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้แบบขับทางไกลระยะยาวนะคะก็เป็นรุ่น Long Range ค่ะรุ่นนั้นนะคะจะขับได้ถึง640 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จนะคะรับรองว่างานนี้ขับถูกใจกันแน่นอนเลือกได้เลยชอบทางไกลหรือทางใกล้สำหรับนานะคันนี้ใช่เลยพูดจริงๆ ไป
เฮ้อ เฮ้อ
นี่เวลารถมาเขาจอดให้เบาด้วยนะจะได้ยินเสียงไงปลอดภัย
อ่า
แล้วใส่แม่มาทางนี้ทำไมรถติดเนี่ย